เพลงชาวไทย ท่าชักแป้งผัดหน้า เพลงรำสิมารำ ท่าลำสาย
รำมาสิมารำระบำกันให้สนุก ยามงานเราต้องมากิน ไม่กินจะเลยเป็นทุกข์ ยามว่างเราจึงรำเล่นต้องเลิกเล่นก็ให้สร้างทุกข์ การเยียดยามการยุ เล่นสนุกอย่างวัฒนธร เล่นอะไรมีระเบียบไม่มาไม่เรียกจึงจะคงคำมาสิมาเลยมาก่อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำรำระบำกันให้สนุก ยามงานเราต้องมาจริงจริง ไม่คิดจะเกิดเป็น ถึงยามว่างเราจึงรำเล่น ตั้งเชิงเช่นไม่สร้างทุกข์ ทางเพียงยามตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบไม่มาไม่เรียกจึงจะคงคำมาสิมาเลยมาก่อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากเทศบาลตำบลเมืองคงจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับ
ซึ่งเพลงเลือกน้องๆมาในเพลงชาวไทยนะคะ 21 โรงเรียน 21 ทีมค่ะเหลืออีก 8 เท่านั้นนะคะท่ามกลางนะคะบรรยากาศสายฝนโปรยปลายนะคะเทวดานะคะให้ น้ำนะคะให้พรนะคะ
ก็จะได้รับความชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ
ไม่ร้อนใช่ค่ะ อ่อนช้อยสวยสดงดงามนะคะตามแบบฉบับนะคะรำวงมาตรฐานค่ะ